นี่พี่เก่งตัวเนี้ยดินสอเขียนคิ้วรุ่น
ครับ
Skinny Soft Brow Pencil ของน้ำปิงเนี่ยเป็นรุ่นขายดีมากๆแล้วมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศเลยครับตัวนี้เนี่ยฮิตมากแล้วแบบเขียนง่ายหัวก็ลื่นนุ่มได้ลุคที่แบบว่า
อืม ครับ
soft ละมุนใครเป็นใครใครก็ต้องซื้อหรือเปล่าครับโดยเฉพาะเบอร์สองที่มีที่ขายที่เซเว่น
บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ดินสอเขียนคิ้ว นี่เลยครับ ซี ซี ครีมของเก่งก็มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนกัน
อืม
นี่เลยครับผม
เคยเห็น
Speed White สีชมพูนะครับ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับส่วนตัวสีม่วงนี่น้องสีม่วง
อืม
Speed Cover นะครับ ราคาเพียง ยี่สิบเก้า บาท
โอ้
โห คุ้มมาก สองตัวนี้ครับ
ใช่ใช่แต่บอกเลยว่าของน้ำปิงก็ดีไม่แพ้กันเพราะว่าราคาเป็นราคามงคลครับเพียงแค่
ยังไงฮะ
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นก็สามารถมีคิ้วที่เป็นแบบ
โอ้โห
soft ละมุนลูกคุณหนูได้เลยใครที่อยากตามตามเป็นเบอร์
ครับ
ศูนย์สอง นะครับกับตัว Skinny Soft Brow Pencil นะครับก็สามารถหาซื้อกันได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับไปซื้อกันเยอะๆนะ